กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิด ราศีพฤษภค่ะ ซึ่งท่านที่เกิดอยู่ระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ท่านสามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม โอมอคีพาหูบุพผังสกการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสา ธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ WC ใครใจจะเลือกไพ่แทน ตัวท่านที่เกิด ราศีพฤษภนะคะ จำนวนทั้งสิ้น10ใบค่ะ และไพ่จะถูกเรียงนะคะ ตามภพต่างๆทั้งสิ้น10ภพค่ะ เลือกไพ่ออกมาครบแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเบจะเรียงไพ่เนี่ยตามภพต่างๆเลย ทั้ง10ภพนะคะ การเรียงไพ่ตามภพต่างๆนี้ อาจารย์บีซีคลายใจได้ศึกษาเรียนรู้มาจากท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมค่ะ อดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ โอ้โห ได้ไพ่ใบแรกนี่ท่านผู้ชมคะ เป็นไพ่เดอะซันค่ะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม เริ่มต้นด้วยไพ่เดอะซันเนี่ยชีวิตของท่านต้องมีสิ่งท้าทายเกิดขึ้นกับท่านตลอดทั้งเดือนอย่างแน่นอนค่ะ เป็นเรื่องราวความท้าทายในทิศทางที่ดีนะคะ ได้ไพ่เดอะซันค่ะ โอ้โห ใบแรกเลยอยู่ในตำแหน่งของตนุนะคะ ก็คือตัวตนของท่านที่เกิด ราศีพฤษภค่ะ ไพ่เดอะซันเนี่ยนะ บ่งบอกเลยว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านหยิบจับสิ่งใด ลงมือสรรสร้างสิ่งใดก็ตามมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายด้วยความสุขุมพิรภาพ ด้วยความละเอียด ด้วยความฉลาดหลักแหลมของตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ ตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ตัวท่านเป็นผู้ที่มีในด้านของความขยันอดทน เป็นผู้ที่มีความจริงจังจริงใจกับทุกๆท่านที่อยู่รอบๆตัวท่านอยู่แล้วนะคะ และตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมไหวพริบดี แล้วในวันนี้นะคะ หยิบได้ไพ่เดอะซันอีก ยิ่งส่งผลให้ตัวท่านทำสิ่งใดก็ตาม มีเกณฑ์การลื่นไหล ลื่นปรื๊ดไปในทิศทางที่ดีได้อย่างง่ายและรวดเร็วค่ะนะคะโอ้โหได้ไพ่เดอะซันสวยงามมากๆท่านผู้ชม ต่อมานะคะไพ่ใบที่2เนี่ย Two of Cups ค่ะเขาอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระนะคะ ซึ่งพื้นเดิมเลยของท่านที่เกิดราศีพฤษภตัวท่านเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบนะคะ ในด้านของการจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้ว ในเดือนกรกฎาคมนี้ยังหยิบได้ไพ่ Two of Cups ออกมาอีก เขาจึงบ่งบอกให้ทราบว่าในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายของท่านที่เกิดราศีพฤษภมีในด้านของการบริหารจัดการ มีในด้านของการบริหารในด้านการเงินได้เป็นอย่างระบบและเป็นระเบียบค่ะ แม้กระทั่งในด้านของการภาษีใน แขนงต่างๆนะคะ ตัวท่านที่เกิด ราศีพฤษภก็สามารถควบคุมดูแลได้เป็นอย่างดีค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ Two of Cups บอกว่าการติดต่อเจรจาการพูดคุยในด้านของเกี่ยวข้องกับในด้านของการเงิน การบัญชี หรือในด้านของการลงทุน หรือในด้านของสถาบันการเงินต่างๆ ตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมนี้ ในด้านของการเงินเนี่ยนะฮะเป็นไปในทิศทางที่ดี ที่สุดเลยทีเดียว เรียกว่าอยู่ในช่วงจังหวะเกณฑ์ดีเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นท่านที่เกิดราศีพฤษภหากท่านใดมีเรื่องของการบริหารการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้แล้วก็เป็นจังหวะและเป็นโอกาสที่ดีของท่านในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ต่อมาค่ะ โอ้โห ได้ไพ่ Strength ท่านผู้ชม ไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของสหัชชะค่ะ เขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยมีในด้านของการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนที่อยู่รอบๆตัวท่านนะคะ ในวงสังคมทุกวงการ ทั้งวงสังคมและก็ทุกวงการ ให้การต้อนรับผลักดันและสนับสนุนตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภเป็นอย่างดี เรียกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะศัตรูไม่มีค่ะนะติดต่อเจรจาพูดคุยไปไหนไปเหนือร่องใต้ไปต่างประเทศก็ได้รับการผลักดันได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ด้วยเช่นกันค่ะ นะฮะอันนี้คือ Strength ไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภ ต่อมาค่ะไพ่นี้คือไพ่ The Tower ไพ่บ่งบอกให้ทราบนะว่าท่านที่เกิดราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองมีเกณฑ์การปรับปรุงบ้านมีเกณฑ์การปรับปรุงออฟฟิศมีเกณฑ์การปรับปรุงสำนักงานนะคะ และ ญาติผู้ใหญ่อย่างเช่นประธานของบ้านคือคุณแม่นะคะต้องมีความระมัดระวังสุขภาพพลานามัยของคุณแม่ให้ดีค่ะเกี่ยวในเรื่องของการเป็นลมก้มก็เวียนศีรษะเงยก็เวียนศีรษะอันนี้คือคุณแม่นะคะ ส่วนญาติพี่น้องเนี่ยการพูดคุยหรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวท่านกับญาติพี่น้องช่วงนี้ต้องไม่วู่วามไม่ใจร้อนนะคะการพูดคุยต้องค่อยๆคุยกันใช้คำพูดที่เป็น positive thinking นะคะใช้คำพูดที่เป็นพลังบวกบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นค่ะและสำหรับเพื่อนสนิทของท่านช่วงนี้นะคะเพื่อนสนิทของท่านเขาอาจจะมีอารมณ์วุบวุบวาบแปลกๆไปนะคะดังนั้นท่านที่เกิดราศีพฤษภต้องคอยสังเกตและไม่ถือสาเพื่อนสนิทของคุณนะคะเห็นไหมไพ่ Tower เขาแนะนำมาและสำหรับในบ้านช่องห้องหอของท่านใดที่วางเข้าของเกะกะไม่เรียบร้อยนะคะให้จัดบ้านเนี่ยให้เรียบร้อยค่ะหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยสำคัญมากท่านต้องมีการปัดฝุ่นหิ้งพระอย่างดีเลยทีเดียวนะห้ามมีฝุ่นนะคะและการที่เข้าของวางเกะกะไม่เรียบร้อยนี่นะคะท่านผู้ชมทางหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะถือว่าสิ่งของเข้าของเหล่านั้นเนี่ยกีดขวางการเดินทางของเงินค่ะดังนั้นนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภกลับไปเคลียร์เลยสำหรับท่านที่ยังจัดบ้านไม่เรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะโอ้โหอันนี้คือ Six of Cups ท่านผู้ชม ไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของปุตตะค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภอาจมีในด้านของการนำไอเดียดีๆนะคะที่เคย มีไอเดียหรือวางแผนในการสรรสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือในการสรรสร้างชิ้นงานใดชิ้นงานหนึ่งให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะในเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์การหยิบงานนั้นมีเกณฑ์การหยิบชิ้นงานนั้นเนี่ยขึ้นมา ทำอีกครั้งหนึ่งให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างนะ ให้ประสบความสำเร็จได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะนะคะและไพ่ใบนี้นะยังบ่งบอกให้ทราบว่าหากท่านที่มีลูกน้องบริวารนะคะที่เคย สนิทสนมเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันเคยดูแลกันมาก่อนในเดือนกรกฎาคมนี้ลูกน้องบริวารของท่านเขาจะกลับมา อย่างเช่นบางท่านเนี่ยเคยเปิดกิจการใช่ไหมคะหรือณปัจจุบันยังมีกิจการอยู่ลูกน้องที่เคยเป็นลูกน้องเก่าลูกน้องเก่าก็จะกลับมาร่วมงานกับตัวท่านค่ะจะมีในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ กันอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นลูกน้องกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ และไพ่ใบนี้นะคะเขาก็ยังบ่งบอกให้ทราบอีกว่าถ้าเกิดตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยวางข้าวของ ที่สำคัญเอาไว้แล้วจนลืมไปไม่รู้ไปวางไว้ที่ไหนนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้มีโอกาสได้เจอของสิ่งนั้นค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้คือ Seven of Swords Seven of Swords นะคะเขาอยู่ในตำแหน่งของอริค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ย ตัวท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีความสุขุมพิรภาพดีมากๆนะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ท่านสามารถบริหารจัดการในด้านของความท้าทายต่างๆเนี่ยได้อย่างดีเลิศโดยเกิดจากไหวพริบเกิดจากชั้นเชิงเกิดจาก ความหลักฉลาดหลักแหลมของตัวท่านเองนะในเดือนกรกฎาคมนี้เรียกว่าไม่ว่าสิ่งที่เป็นความท้าทายใดๆก็ตามนะคะที่ เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านสามารถบริหารจัดการสามารถข้ามผ่านข้ามพ้นในด้านของ ความท้าทายเหล่านั้นเนี่ยไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภสบายใจได้เลยทีเดียวนะคะอันนี้คือ Seven of Swords นะคะสบายใจได้เลยการต่อรองสำหรับบางท่านถ้าเกิดมีในด้านของการต่อรองการตกลงเจรจาก็ประสบความสำเร็จพูดคุยต่อรองกันได้เป็นไปในทิศทางที่ ดีนะคะเป็นไปในทิศทางที่มีความเข้าอกเข้าใจกันค่ะนะคะ ต่อมาค่ะอันนี้คือ Two of Swords อยู่ในตำแหน่งของปัตตนินะคะ ปัตตนิก็จะเป็นในเรื่องของคนรัก partner หุ้นส่วนคนพิเศษ Two of Swords บอกให้ทราบว่านะคะในด้านของการปฏิสัมพันธ์กันในสำหรับคู่ที่ แต่งงานแล้วนะคะเป็นครอบครัวแล้วนะช่วงนี้ท่านต้อง มีความระมัดระวังในเรื่องของการพูดคุย นะคะ ลิ้นกับฟันเป็นธรรมดาค่ะลิ้นกับฟันต้องมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง นะคะดังนั้นเนี่ยตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่แสดงความรักแสดงความห่วงใยคนพิเศษของท่านเนี่ยให้มากๆเป็นพิเศษค่ะ นะแล้วก็จะต้องมีการไว้เนื้อเชื่อใจกัน มั่นใจในคนรักในคนพิเศษของท่านสำหรับท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานและยังไม่ชัดเจนนะคะไพ่ก็แนะนำว่าท่านต้องรีบแสดงความชัดเจนนะคะมีการพูดคุยท่านอาจจะไปปรึกษาหารือ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทั้งสองฝ่ายเลยนะว่า เรื่องการแต่งงานเป็นอย่างไรนะคะในปีนี้นะคะต้องมีการพูดคุยอย่ามัวลังเลอย่ามัวเรรวนนะคะ ให้รีบแสดงความชัดเจนค่ะและสำหรับท่านที่ยังไม่มีแฟนในไพ่ก็บ่งบอกให้ชัดเจนเลยนะคะว่าท่านยังพิจารณาอยู่เอ๊ะฉันจะอยู่เป็นโสดดีหรือว่าฉันจะมีคู่ดีนะคะหรือว่าบางท่านอาจจะมีใคร บางคนเดินเข้ามาในชีวิตแล้วแต่ยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยท่านที่เกิดราศีพฤษภความรักของท่านจะค่อยๆก่อตัวขึ้นจากการสะสมความรักทีละเล็กทีละน้อยนะคะดังนั้นเนี่ยพิจารณาคนพิเศษที่เข้ามาในชีวิตของตัวท่านเนี่ยให้ดี นะคะ สำหรับท่านที่มี partner และหุ้นส่วนนะคะ partner และหุ้นส่วนของตัวท่านการพูดคุยการติดต่อเจรจาในช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของความคิดเห็นที่เล็กๆน้อยๆที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าอกไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะให้รีบปรับทำความเข้าอกเข้าใจกันอย่างโดยเร็ว ค่ะนะคะ Two of Swords ต่อมาค่ะท่านผู้ชมอันนี้อยู่ในตำแหน่งของมรณะนะคะ The Magician ค่ะไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบว่าสุขภาพพลานามัยนะของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยดีแล้วก็แข็งแรงนะคะเดิมแล้วเนี่ยเดิมพื้นโดยพื้นดวงเลยนะของท่านที่เกิดราศีพฤษภตัวท่านจะเป็นผู้ที่ไม่ค่อยมาดูแลรักษาสุขภาพหรือไม่ค่อยจะดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพเสียเท่าไหร่นะคะแต่ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างค่ะ มาดึงดูดตัวท่านให้มีความสนอกสนใจ ในเรื่องของสุขภาพพลานามัยเนี่ยมากมากยิ่งขึ้นนะคะท่านอาจจะมีในเรื่องของการดูแลในเรื่องของอาหารการกินนะคะดูแลในเรื่องอาหารให้ครบ5หมู่มีการออกกำลังกายมีการไปขี่จักรยานที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะอ๋อท่านผู้ชมคะที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมีพื้นที่สำหรับให้ประชาชนทั่วไปสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ประทานโทษค่ะขี่จักรยานได้นี่นะคะระยะทางเนี่ย23 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะนะคะและหรือท่านบางท่านอาจจะชอบไปว่ายน้ำเล่นโยคะวิ่งนะคะก็สามารถนะคะในเดือนนี้กรกฎาคมตัวท่านที่เกิดราศีพฤษภ นะจะมีในเรื่องของความสนอกสนใจคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยของตัวท่านเองเนี่ยมากเป็นพิเศษค่ะ นะคะ โอ้โหอันนี้ท่านผู้ชมกงล้อแห่งโชคลาภค่ะ Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบนี้ความหมายดีความหมายเลิศมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมและที่สำคัญนะคะเขาอยู่ในตำแหน่งของสุภะค่ะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านมีโชคท่านไม่ได้มีโชคจาก บุคคลธรรมดาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะตัวท่านยังมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากนางฟ้าเทวดาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเนี่ยสัมผัสได้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้ท่านที่เกิดราศีพฤษภหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระหมั่นปฏิบัติธรรมหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยคอยเช็ดฝุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะเช็ดฝุ่นอยู่บ่อยๆนะเวลาท่านขึ้นดอกไม้ในช่วงวันพระนะคะ ดอกไม้สดเนี่ยเราถวายเพียงแค่3วันพอท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนนะคะล้างแจกันแล้วก็พอครบ3วันเนี่ยให้ล้างแจกัน นำแจกันเนี่ยไปรอเพื่อใส่ดอกไม้สดอีกครั้งหนึ่งในวันพระหน้านะคะอย่าให้ถวายดอกไม้สดเนี่ย พระชนพระนะคะดอกไม้สดเขาจะแห้งพอดอกไม้สดแห้งแล้วเนี่ย ทางหลักฮวงจุ้ยเราก็จะถือนะคะจะทำให้เงินทองเนี่ยเหี่ยวแห้งไปด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชม ครบ3วันเปลี่ยนได้เลยนะคะลาดอกไม้เนี่ยทิ้งไปได้เลยนะคะเพื่อจะได้เงินทองจะได้มีความสดอยู่ตลอดเวลานะคะท่านผู้ชมอันนี้คือ Wheel of Fortune และไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกให้ทราบอีกด้วยนะคะสำหรับท่านที่กำลังมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างแดนต่างประเทศไปเหนือร่องใต้นะคะไพ่บอกเลยว่าเกณฑ์การเดินทางของท่านปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีนะคะและยิ่งไปกว่านั้นหากตัวท่านต้องมีในด้านของการติดต่อเจรจาพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้การติดต่อเจรจาพูดคุยนั้นได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังค่ะและจริงใจค่ะนะคะดังนั้นท่านใดเนี่ยมีเรื่องราวที่ต้องปรึกษาหารือพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ให้รีบเลยนะคะท่านห้ามข้ามพ้นเดือนนี้ไปเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าช่วงเวลาและโอกาสและจังหวะเนี่ยเขาอยู่ในช่วงนี้นะคะเคยมีลูกค้านะคะมาดูดวงกับเบค่ะเบบอกกับลูกค้าว่าคุณคะให้คุณเนี่ย ไปปฏิบัติตามเลยนะคะช่วงวันนี้ถึงวันนี้แต่ลูกค้านะคะเลื่อนออกไปไม่ทำตามค่ะนะคะ มันก็เลยไม่ได้ดั่งใจลูกค้าค่ะดังนั้นนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะดีโอกาสดีของท่านแล้วนะคะ รีบ นะคะดำเนินการซะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชมโอ้โหไพ่ใบนี้สวยมากๆค่ะอันนี้คือ Four of Wands นะฮะอยู่ในตำแหน่งของกัมมะค่ะท่านผู้ชมไพ่บ่งบอกให้ทราบว่าธุรกิจการงาน โครงการต่างๆการเรียนการศึกษา ของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ DA บวกเลยทีเดียวนะคะ นะเกรด 4 ก็ได้บางท่านยังใช้เกรด 4 อยู่นะคะเป็นในทิศทางที่ดีเลยความประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีช่วงนี้ท่านหยิบจับสิ่งใดนะมีเกณฑ์การเจริญเติบโตมีความมั่งคั่งมีความมั่นคงถาวรยั่งยืนยาวนานเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้ท่านที่เกิดราศีพฤษภตัวท่านต้องมีในด้านของการเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนทักษะเพิ่มพูนความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ท่านผู้ชมคะ ทุกวันนี้ ในเรื่องของความรอบรู้เนี่ยก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆนาทีเปลี่ยนไวมากมีสิ่งใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะดังนั้นท่านที่เกิดราศีพฤษภเป็นจังหวะและเป็นโอกาสของตัวท่านแล้วที่ท่านสามารถโชว์ความสามารถโชว์ความท้าทายโชว์ศักยภาพ The show must go on ของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะทำให้เต็มที่นะคะศึกษาเรียนรู้ให้เต็มที่รู้อยู่แล้วก็ไปเพิ่มศึกษาไปเพิ่มความรู้เพิ่มทักษะเพิ่มความสามารถจากบุคคลที่มีความรอบรู้ที่อยู่ในระดับ top top ขึ้นไปอีกนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ Four of Wands เขาแนะนำมาค่ะ นะคะ ขอย้อนกลับมาที่ไพ่ Wheel of Fortune นะคะท่านผู้ชมไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบว่าสุขภาพพลานามัยของคุณพ่อนะคะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการวิงเวียนศีรษะด้วยเช่นกันค่ะก้มก็เวียนศีรษะเงยก็เวียนศีรษะนะคะนะหากคุณพ่อของท่านใดมีอาการวิงเวียนศีรษะมากเป็นหน้ามืดตาลายหน้ามืดเป็นลมความดันนะคะไปพบแพทย์ค่ะนะคะส่วนสุขภาพพลานามัยของตัวท่านนั้นดีแล้วนะคะท่านที่เกิดราศีพฤษภตัวท่านเนี่ยมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยเนี่ยมากเป็นพิเศษ วันนี้นะคะอาจารย์ BFC คลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยจบเรียบร้อยแล้วค่ะโดยรวมแล้วดวงของท่านดีมากเลยทีเดียวนะคะเรื่องราวไหนดีให้ท่านรีบนำไปปฏิบัติเรื่องราวไหนดีน้อยหน่อยให้ท่านก็รีบเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ BFC คลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวไอซ์แลนด์ออสเตรเลียสวิตเซอร์แลนด์นอร์เวย์ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยทุกท่านที่อยู่ในประเทศไทยนะคะและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกค่ะ เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ